เสียงคนชลบุรีหน่อยเร็ว โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะ งั้นตรงนี้ไหนมีเด็กชนชายไหม โอ้ยขอเสียงเด็กชนชายหน่อยแล้ว นี่เยี่ยมมากเราลูกส้มฟ้าด้วยกันนะฮะตอนนี้ผมมีเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลง เพลงนี้เนี่ย พี่ดาเคยร้องมาก่อน แต่ผมอยากร้องบ้าง สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้ ก็หัวใจ ของคน อ่านหนังสือเล่มไหน วนเวียนวกวน แต่ไม่นานก็เข้าใจ บอกกับฉันไม่รู้บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อนใจ ถ้าฉันไม่เห็น ว่าตาครั้งใด ไม่เหมือนคำที่พูดเลย เรา ยากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย แต่ฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้รางวัลสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน เย้ขอบคุณครับ ใจของเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย และฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้รางวัลสักครั้ง คำเดียวก็พอว่าง่าย อยากได้ยินว่ารักกัน เยี่ยมมาก อยากได้ยินว่ารักกัน ขอบคุณครับ <laughs> นะฮะโอ้โหขอ มีดอกไม้ให้ผมเยอะเลยนะฮะ อันนี้ขอฝากพี่เก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวขอรับล็อตใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอบคุณมากครับนี่ <laughs> ตอนนี้นะฮะเราผ่านเพลงช้ามา2เพลงแล้วใช่ไหมเอ่ย